โอ้โหเอาอีกแล้วค่ะวันนี้ เมนู ของชอบเขามากเลยขอหน่อยนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็เกาเหลา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่ะใจเย็นใจเย็น มันเป็นเมนูที่เราจะหลอกล่อให้เขากินก่อน แล้วก็ เขาจะได้ไปนอน เราก็จะดูซีรีส์เกาหลีนะคะ แล้วเราก็ค่อยกินตอนกลางคืนอีกรอบนึง แซ่บปะจ๊ะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก sorry อันนี้เกาเหลาคุ้นๆน่ะ ของคุณ ของคุณน้อง ของคุณน้องนง โอ้ยเนาะ หากินเลยหากินกินกินคือเขากินน่ะกินหลายๆกินหลายๆไม่ต้องย่านอ้วน จังไหนเมียก็ฮักคือเก่า เนาะพ่อใหญ่แมบ อืมเสียงดังเนี่ยก็ได้แล้วมันเป็นจะแซ่บ อืม โอ้ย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 จะแซ่บแท้อืม โอ้ ถั่วใหญ่ๆนี่หมดแท้เด้อเด้อ มื้อนี้คุณยายไทยเองคุณยายก็สิมือบ่นิ่งเด้อเพราะคุณยายตอดไปตอดมา กินแล้วบ่ล่ะลูกชิ้นเนื้อนั่นลูกสาวซื้อมาให้นั่น ใส่เบิ่งกันนะลูกชิ้นน่ะมันหน่วยใหญ่บ่ โอ้หน่วยซ้ำทุน อืม อืม สิหมดอีหลีบ่นี่เบิ่งทรงนี่แหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากกินน้ำเด้อเดี๋ยวขอเข้าไปใกล้ๆนะจักหน่อยนึงเนาะ อืม อันนี้ก็สองเท่าทายกันก็จะสิว่ากันเด้อ ถอยไปถอยมาก็อยากให้เห็นเนาะ ชัดๆ อันก็คุยนำก็ได้เด้อเฮ้ย เออเอา โอ้ยน้ำลายแตกซัวซัว เอาเด้อแล้วก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวแห้ง ซื้อเส้นมาไว้เด้อจ้ะลวกเอง ซื้อเส้นมาไว้ในตู้ซื้อลูกชิ้นมาไว้ในตู้แล้วก็ซื้อน้ำซุปมาไว้ซื้อผักมาไว้ เล็กๆมาก็ลวกกินซั่นตัว หลังจากลวกกินแล้วเขาก็จะเฮ็ดหยังกันตาสองคนเฮาแม่ <laughs> เอาก็ถามว่าอิ่มแล้วเฮ็ดหยังต่อจะเด้ นอนบ่ สิเบิดอีหลีเด้อนี่เพิ่นนี่ เสียงแบบ คือเขาเนี่ยคือคือบ่กินคือเขาอะ ไหม อาจจะก็สดแห้งๆไหม อ่ะสูดขึ้นสูดขึ้น ยกเลยยกเลยยกสดเลย
อือหือ
<laughs> เดี๋ยวจะอัน ไอ้ลูกบริจาคขาตั้งกล้องมาให้อยู่นี่มือสั่น โอ้เส้นบ่ค่อยมีมีแต่ผัก ถั่วงอกหลายไปทั้งนั้นน่ะ โอ้มาคักเนาะหอมเปรย์หอมเปรย์หอมเปรย์นี่คือภาษาลาวถ้าภาษาไทยก็ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ ผักชีฝรั่ง หอมเปรย์ แล้วก็มีหาละโพนะคะ ภาษาไทยก็เรียกว่าโหระพา โอ้ เอาละไปสั่นเพราะสำเนียละเนาะ หมดอีหลีแล้วเบิ่งส่งนี่ อันเหลือไว้ขอเครื่องนึงนะก็สิกินอยู่เด้อเนาะ พอเด้อบัดนี้ เอาละอ่ะ ผุนสิหมดละ